มา ชมริมแม่น้ำโขงอันนี้คือสะพานไทยลาว สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นะคะ จังหวัดนครพนม ห่างจากตัวเมืองจังหวัดไม่ไกล จังหวัดนครพนมไม่ไกลนะคะ แค่อยู่ในฝั่งไทยก็ยาวเป็นกิโลแล้วค่ะ ข้ามแม่น้ำโขงไม่เท่าไหร่ <laughs> ตอม่อ3อัน 3-4 อันนะคะ ข้ามแม่น้ำโขง แล้วก็ หัวทิ่มลงฝั่งลาวนี่ไม่ไกลนะคะ จะไกลก็ฝั่งไทยนะ พิธีการเยอะ เงินทุนน่าจะเป็นเงินทุนไทยทั้งหมด กลางคืนสวยนะคะ กลางคืนจะมีไฟมีอะไร โอเค ตรงนู้นจะเป็นฝั่งตัวเมือง นครพนมนะคะ โอเค พาไปชมตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆชะโงกทัวร์ค่ะพี่น้อง <laughs> กลับแล้ว <laughs> โอ้ย เหงือดไหล ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ